ມາເບິ່ງຜົນງານການຈີ່ນາຍ.
ມັນກໍມີປາກທີດຽວ.
ຜົນງານການຈີ່ນາຍ. ເອີ ແມ່ນລະ. ເດທ່ານຜູ້ຊົມ ການຈີ່ນາຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍໆນະ.
ມີຢູ່ໄດ໋ນາຂອບໃຈຈ້ະ. ນານີ້ກໍໄດ້ຢູ່.
ລຸງບັນດາຍາຍໆຄ້ຽວໝາກ.
ເຫັນບໍ່? ຮະ? ແດງທີ່ຈະ ໂອ້ຍ ຕົວເບິ່ງນັ້ນນີ້ ມັນລົງຫາກິນແລ້ວ ອັນນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນລົງຫາກິນແລ້ວເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ຕົວຈະວ່າຢ້ານໜູ ເຫັນໜູເຫັນນົກ ຢ່າໃຫ້ໄປຕີ ຢ່າໃຫ້ໄປລັກ.
ເບິ່ງຍາຍຄ້ຽວໝາກ.
ໄປຄິດຈັກເມັດ ອັນນີ້ວ່າ ອັນນັ້ນອັນນີ້.
ໂອ້ຍ
ເຮົາເຫັນເຂົາຈູດອັນ ເຫັນເຮົາຈັ່ງສະເອິນຢູ່ ບ່ອນເຂົາຍາຍຫອມລະຈູດຕໍ່ນະ ເພິ່ນກໍລົງໃນຫັ້ນລະຫວາ.
ລົງນັ້ນແຫຼະ ໂຄມນີ້ກໍທຸກຢ່າງ. ໂຄມກໍບໍ່ເອົາ ບໍ່ຕາຍແລ້ວ ມັນໂພະເບະບໍ່ວະ. ຕາຍກໍໄປຕາຍເດ້ວະ.
ເຮົາໄປສົ່ງໃຫ້ບໍ່?
ເອີ
ເອີ ລາວຂຶ້ນໄປສົ່ງຮອດພຸ້ນໄດ໋.
ເອີ ໃຫ້ໄອ້ທຸກໄປສົ່ງ.
ຄ້ຽວໝາກ.
ໂອ້ຍ ລູກໃຫຍ່ເອີຍ
ພັກຜ່ອນຄ້ຽວໝາກ.
ໄປເສຍໝາກຍັງ
ແບກນ້ຳໄປແລ້ວລະ ຢາກກິນນ້ຳ ຢາກກິນນ້ຳ ມັນກໍແບກໃນຫຼັງນັ້ນເນາະ.
ແບກໃນຫຼັງກໍ
ຈຸ່ມຢາກກິນນ້ຳ ຂຶ້ນເຂົາລົງຫ້ວຍ ຢາກກິນນ້ຳ ຢາກກິນນ້ຳ ໄປນ້ຳໃນຫຼັງ.
ກິນເນາະ ມັນເຮົາກັນເນາະ.
ກລັວບໍ່ປູນ ກູຈະເບີນະ ຄົນສຸຂວາເອົາ.
ລາວບໍ່ໄດ້ຍິນປານໃດ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕ້ອງເວົ້າດັງໆ ແລ້ວຈັ່ງໄດ້ຍິນ ຮ້ອງໃສ່ຫູແລ້ວລະໄດ້ຍິນ.
ໄປບໍ່ ບໍ່ອື່ນຄ່ະ.
ຍັງບໍ່ຍິນເດ້ໄດ໋.
ມື້ອື່ນໄປອີກບໍ່?
ຫົວໄດ້ບັດນີ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມາເທື່ອນັ້ນເທີໄດ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າ.
ເມື່ອເຫດໄດ້ປານະລາບກ້ອຍ.
ນັ້ນເດ້ ເວົ້າໄປຄົນລະຢ່າງເລີຍ.
ເສຍກໍບໍ່ອີ
<laughs>
ເຈົ້າຢູ່
ມາດຽວຫົວຍາຍລະບັດນີ້ ເວົ້າໄປຄົນລະຢ່າງລະບັດນີ້ ບັດໝູ່ເພິ່ນເວົ້າແລ້ວ ໝູ່ເວົ້າແລ້ວເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ເບິ່ງເຂົາມາແຕ່ການນັ້ນເປັນສາຍ ເບິ່ງເຂົາມາແຕ່ການ ໄປບໍ່ມື້ອື່ນ?
ໄປບໍ່ ມື້ອື່ນໄປບໍ່?
ຊ້ຳຊິເວົ້າເສີຍມັງຢູ່.
ວ່າຍັງວ່າຝຣັ່ງຮະ ຂຶ້ນຫາບະເວນ
ເຂົາເອີຍລ່ອນໃນມາແຕ່ການ.
ดำจะฮู้แล้วบาปเบิ่มบ่ เจ้าบ่ให้เราไปเจ้าก็บาปบ่คนเนาะ
มันบอกกล้านะ มันยุบมันนี่บอกกล้า
แม่นความมัน
บ่ดับ
เต็ม
เอาเพิ่นอันเว้าแต่
หักทึกๆของ
เราเนี่ยถูกโจ
ปีของลาวนี่ท่านผู้ชมไม่ปียาย
เราเราอยากอุ้ม เพิ่นบ่ให้เพิ่นแบบยังแพงคือว่าได้แต่แพงบ่ให้อุ้ม
อ่ะ เจ้าก็เห็นเนาะเราก็เห็นได้เราก็ดี
เห็นได้เพิ่นเห็นคักแล้ว
เราเห็นคักกว่าไทเฮา
อุ้มจังว่ะ
ที่ง่ายเห็นแล้ว
มันให้เจ้า บ่ยินว่ะเออบ่ยินกะตากูเห็นอยู่เราเว้า
นั่งเรียนเดียวแม่จุ่ม
เออ
อ่ะ หามันบีบเอาไปหา
หายังไงอีก
การเขีย
ไปก้ายังไงอีก
<laughs> พอแล้ว 11โมงกลางคืนแล้วยังจะไปการทางเดยเบะ
เอา
ยายเอ้ย แบกน้ำขึ้นภูลงห้วยจมอยากกินน้ำอยากกินน้ำแต่อยู่ในแบกเจ้านั่น ค่าแล้วก็ดี
อ๋อ
ปลาน้อยไปอยู่นั่นจะเงียบเงียบห่วย
บ่ให้เราไป
หัวอะไร
เจ้าว่าบ่ให้เราไป บาปเราเหมือนทำให้เจ้าบาปเราเอิ้นไอ้เพมมาเกลือมาเออแพมก็มันสิชื่ออยู่ บาปใหญ่
ได้เก็บเอากล้องเขา
อ่าน เอามือเฮ็ดตะเกียง
เอามือเขาเก็บขายมันเคยขายนะกล้อง
เอา
เอามือขาย
ขายเลยมันพามาเลย ขายเลย
เก็บได้หลายๆก็ขาย
เอ้ามึงนั่นก็จะกล่าวเป่าดูจะมาไปขายมือใหญ่บูมือ
เขาไปลักขายเพิ่นเก็บมือให้หลานเพิ่นแล้วเขาลักขาย
อันนี้นะ เออ
เราขายเหรอ
กล้องเขาควาย
เออ
น้ำเสียงน้ำหวานบ่
เออ
น้ำ
เออน้ำหวาน
เสียงเบียร์บ่
น้ำหวานน้ำหวาน
นะ
มาวาง เอา
น้ำหวานบ่เป็นของน้ำหวาน
โอ้ของความบ่เคยกินก็ถามนะ
ลองมั้ง
บ่มีแล้วออกหมดละ
ไม่เคยกินอันหยอเนี่ย
เราก็ไปเก็บนำที่เจ้าบ่มือเจ้าได้หลายเป็นโลนะ
กินแต่ข้าวกับปลา
เออ หาเขาไปมื้อนี้เนาะ
เมื่อไปเกิดไปค่ะ มือได้หลายละไปกับอีเวียงไปกะเก็บอันน้ำบ่อนทงหน้าอีแก้วนั่นล่ะ
ไม่ได้เลยหรอก
อืม
อีเวียงไปเมื่อตะเว้น
เอาลงโคมยายนี่ก็ได้
มาตูมาตูละแวะคราวนี้
อืม
กันน่ะจะฟื้นเต็มคลอง
เออ
ทอกมาเอานี่จะเครื่องคลอง
เพราะนะ
แล้วเขาตะดองมา
ป้าจนได้ทอก
เขาเอาโคม
เพราะนะ
ทำเต็มคลองแล้วก็ทอก ได้ทอกมาป๋องไปคุณ
ไปคุณนะ
หาอยากไปนะคะบัดบ่มีโคมอะไผสายการอันเดียวก็หมดการไผสายอันเดียวก็หมดมื้อนี้เก็บบ่ได้โคมไปโจมเพิ่นบ่ได้ซ้ำนี่จ้ะ
จักบีบพี่ยังอ่ะนะ
อ่ะบีมันแจ้งนี่แหละ
ก็ไม่ได้บ่
เจ้าบ่ให้มันแจ้งบ่ยาย เฮาไปยิน
มา
อยากว่าอะไรว่าอะไรเป็นเนาะ
หูจิ้มจะเบื้องนั้นน่ะได้อย่างนี้
เออ
เบื้องนี่ตึบเบื้องเออชาเบื้อง
ตั้งคือหูใจหูก็
บ่มีเวียดไปเบิ่งให้ก็บ่มี
เรื่องหูขา
เกี่ยวค่ะ
หากเราก็ยังเห็นตาเราแจ้งคักแล้ว ไปการกบการเขียดได้สบาย
เฮาก็เกือบหมวกอะวะ เรื่องหูขาเออ
เราเว้าเราโซ่โยม คัน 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 แล้วเราควัด
หมดอันนี้เนาะ
แย่
ยันเป็นไปนั่นก็บ่จัก
แย่ แย่ มันคันอีหลีแล้วเหรอวะ คัน
มันมาตอมแม่มั่งอันนี้แหละ
แย่ แย่
เออ มันมาตอมบังเขาน้ำหวาน
มันก็ตึบเลยเราเอาหูตะกี้ โอ้ย เราก็เพชรไหน
เราเป็นแพทย์บ่ เออ จะไปสงครามพุ้นเนาะ ว่าไงก็
ตายเนาะ
เมื่อยก็เช่าก็ละยาย เจ้าสิพาไปสิเลย เจ้านั่นก็พาเดือการโกเมือบ้านคือเก่าเฮือละ
คักคัก กินข้าวโมง 1 โมงก็ได้
ฮะ
เอาสิละอีก
นั่นดิ
โอ้
นั่นดิ
กว่าละ
ใช้ก็ค่อยเมือก็ได้ผู้เดียว
ป้า
ไป
เมือนำเฮานี่ เฮาก็สิเมือ 11 12 โมงแล้ว
ไม่ได้บ้าดอก อันนี้กระเทินเฮานี่น่ะ ไผไป
<laughs>
มันเข้านอนเลยจีนายกัน
เออ เข้าหมดละ เฉยเบิ่งนู้ของเจ้านะยาย เฉย เบิ่งนี่ บ่ เบิ่งอันนี้ เออ เออ หนักโทษๆ อยู่เด้สะ
ของเจ้าค่ะ
เออ กว่าอีกของเฮานะ เฮาพี่จังสามนี่ซื่อๆ สามนี่ซื่อๆ เฮานะ มีเพียง
เก็บไปได้บ่
จับเบิ่งโลดแหละ เปรียบผาง
บ่แล้ว
โยม เอากระยังไปเลาะมดแดงแถว
เออ นั้นน่ะ เอามาตอก ขี้นี่เนาะ ขี้
เออ สิมันบ่ตาย เฮาเอา มันให้มีอากาศเข้า
ยังอยู่มัน
ตาย
เออ บ่ซี่ก็ตายแล้ว
ตายอะ
อันนี้มันไปตายได้ อันนี้ก็มีแต่หูมัน
เอาไปให้มันตาย เมื่อได้ไปตู้เย็น
ผู้ เว้าไปเลยบัดนี้
ข่อยก็เอาของเข้าตู้เย็น
ป้า เอาของเข้าตู้เย็น
เอาทั้งของเขาบ่ตายคักเลย ตื่นมาเบิ่งยังบ่ตายคักแล้วทั้งของเขา
เข้าช่องแข็งเลย
เอ้า
เราฮอดแล้วประมาณ 60 เนาะ
อัดปาก
ฮอดแล้วเนาะ
เอาป้อนใช่เหรอ
60 ปลาย
ป้อนใส่ตู้ หอนี่มันก็ชูมาโท
ปีนี้เราไปนำเจ้าจักเทื่อละ
ดุดอ
อยู่ไป
อืม
ไพ่
เมื่อจูยให้มันได้
เกิดพออีเกิด
เออ อันนั้นเสือมันดุอยู่แล้ว ลาวนี่นะมันโดนๆไปนำเทื่อหนึ่งเนาะ ไปกับยายสาวแล้วเนาะปุตอนนั้นเนาะ
ไปกระทบแล้วเสี่ยวเต็กอดาไม่ก็ตาม
เราพาไปยินเนาะ
เอิ้นพตีนใส่พร้อม
ตีนมือใส่ลาวพ่อไหม
เงินพตีนใส่พร้อม
เอิ้นลาวเราบ่ตอบมาแล้วเนาะ เราบ่ยินนี่เด้
เจ็บรับน้ำหลังนะครับ
อีโน่อีปีห้าเมื่อ เงื่องพตีน
เขาชอบ
แปะเราเดียวเห็น
จม
เราก็เครียดแล้วเนาะ
บ่เครียดได้มาฮอดตัวเงื่องตีนใส่กันบ่เสี่ยว
ถามเสี่ยวได้
อ๋ออยากเงี้ยวอยากเงี้ยแต่เฮาไทยหู
ปวกขาดเฮียบัดนี้ก็เอาเส้นใหญ่เอาช้ำลูกแห
ไม่เคยซื้อให้
คือเองเหรอ
เอ้าเอาคือลูกแหนี่ก็
คือบ้าว่าคือให้เนี่ย
ว่าเลยมาขาด
ไปยินได้
ขาดต่อเนี่ย
ไปยินได้เว้า
มันต่อสองสามเทื่อ
เขาก็กระซ้ำนี่ว่า
ใครเก็บก็ได้แล้วค่ะมันเหรียญมันก็จะใช่อันนครมันนั้น
เพิ่นซื้อมาให้กันก็บ่ถือจะเท่า
ยังมีกี่อย่าง
มันเอาเข้านี่เอาเข้านครมัน
ซื้อมาตายจังก็เว้า
แนวบ่มัก
ที่นครมัน
อันซื้อคำจะกันใช่ดอกว่ะ ก็หา
บัดนี้ก็ไง
คำพอยังอยากใช้บ่คือหมูว่ะเออพอกันอยากได้สมัยก็ได้แต่เส้นไปซื้อเอาว่ะ
ได้เอามือให้หลานล่ะ ไปเฉย
ไปใส่อีกบัดนี้ป้า
ตัวยาย
ไผให้เม็ดละอยู่
ไผหมดล่ะเฮาก็ไปมีไผเอาโคบ่โจมไอ้โจมเมื่อแล้วเฮาสิเตยเฮาก็ดิ
เมื่อมันเดี๋ยวไหน
เมื่อก่อนลูกเขายัน
เออโจมพะลัดทงเมื่อ
รัดทุ่งยัง
เจ้าลัดทงเฮาพะไปลัดทงเอาจบ